โอ้ ปลาดุก หนักมากครับพี่น้อง
ให้เราไปช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ปลากด
ดูปลากดครับ ปลากดแล้วก็ปลาสลิดนะครับผม สลิดไซส์ใหญ่ครับ
ดีครับ วันนี้นะครับก็มาดูไอ้โง้ครับ ฝนตกน้ำหลากนะครับ อันนี้เป็นคลองสายย่อย ลำห้วยสายย่อยครับ เนี่ยมันมาจากคลองใหญ่โน้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูกันครับผม อันนี้ 10 พวงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ 10 พวงครับผมนะครับ มายกพร้อมๆกันเลยนะครับ ได้ไหม ได้ก้อนหิน โอ้โห ปลาอะไรวะ ปลาหมอเต็มเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่นะครับที่ได้ครับ ปลาหมอ ปลาสลิดนะครับ ซีแห่แก่ครับ อันนี้ก็หมอตัวใหญ่ครับผม ซีแห่แก่เหมือนกันครับผม
ตาย
เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปกันครับเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับอันโน้น30พวงครับผม อันนี้10พวงครับ เป็นวิธีการหากินแบบชาวบ้านนะครับ อันนี้น้ำหลากครับผม นู่นนะด้านล่างครับ ตรงนี้ปลิงเยอะมากครับผมเมื่อเช้าตอนดักนะ ได้ โดนกัดไป2ตัวครับปลิงควายครับผมเขียวปึ๊ดเลย นะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปดูอันถัดไปครับผม30พวงว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู30พวงครับ อันถัดไปครับผม อันนี้เป็นทุ่งนา ไม่ใช่ทุ่งนา เป็นทุ่งสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ และคลองไอ้ลำห้วยเส้นนี้มันจะไปตัด ทะลุ อีกสายหนึ่งครับ ลำห้วยอีกสายหนึ่ง นี่นะครับอันนี้30พวงครับผมไม่รู้ว่าจะติดบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันพร้อมๆกันครับผม
30ห่วงครับมาลุ้นกันวันนี้ผมขอลาปิงเยอะ
อุ้ยเหี้ย ตกใจ
อะไร
แม่งงู
<laughs> เชี่ย
ฮะ
งูเลย
ไม่รู้
ตายเหรอ
ยังไม่ตายดิ
แต่มันไม่ลงมันไม่หนีเลยเหรอ
ไม่หนีนั่นไง
อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างใน งูตัวเบลอเลย
เอา
ปลากระดีเพียบ อู้ ปลาช่อนด้วย มีเต่าด้วย โอ้โหปลากดก็มีครับ ปลากดตัวใหญ่
ชัดเจนเลยค่ะเนี่ย
ปลากดตัวใหญ่เลย
ขึ้นมา
โอ้ปลาดุก หนักมากครับพี่น้อง
ให้เราไปช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ปรากฏ
ดูปลากดครับ ปลากดแล้วก็ปลาสลิดนะครับผม สลิดไซส์ใหญ่ครับงู
อืมสลิด
มีงูด้วยอะ
โอ้มีไปถึงปลาหมอเต่าก็มีเบิด
เต่าปล่อยตัวเล็กๆปล่อย
อืม
ปลากระดีปล่อย
โอ้มันเน่า
เอาแต่เฉพาะปลาเข่งกับปลากดแล้วก็ปลาดุกปลาสลิด
หมดปลาสลิด อืม
ดูนะครับ ไม่ทราบว่างูอะไรนะครับเป็น ดูฮะ ตัวใหญ่มากเลยอะ งูครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนนะครับ สลิดไซส์ใหญ่ครับผม สลิดตัวใหญ่มาก ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับพี่น้องครับปลากดปลาสลิดครับผม ไซส์ใหญ่มากเลยครับ สลิดไซส์ใหญ่ครับ มีเต่าด้วยครับ กี่กิโลได้วะเนี่ยโอ้โหปลากดไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้โหดุสวยมากเลย
ดุกสวยสลิดก็เยอะ สลิดเยอะมากครับ
ประมาณนี้
ดูนะครับ ดูนะครับ เนี่ย กี่กิโลได้วะเนี่ย
5 โล
4-5 กิโลได้ครับ
มันติดยังไงของมัน
นี่ครับงู อันตรายหรือเปล่าไม่รู้นะครับงูนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูปลาสลิดนะครับ อยู่นิ่งๆอยู่ ดูปลาสลิดนะครับดูนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ครับผม นะครับ
ปลาดุก2 ตัว
สลิดไซส์ใหญ่เลยฮะ แล้วก็ไอ้ดุกครับผมนี่ ไอ้ดุกไซส์สวย ดูฮะ ไซส์สวยครับปลาหมอปลาเข่งนะครับแต่ที่แน่ๆคือ สลิดครับผม ประมาณ2 กิโล3 กิโลได้น่าจะเกินนะ
เกิน
เกินอยู่แล้ว สลิดนะครับเกินอยู่แล้ว3 กิโลโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ดูครับท่านผู้ชม ประมาณ5 กิโลครับผมรอบนี้นะครับปลากดไซส์สวยครับ ปลาสลิดนี่โอ้โห ไซส์สวยมากเลย สุดๆเลยไซส์นี้ปลาสลิด นี่นะครับท่านผู้ชม ใครรู้ว่างูอะไรคอมเมนต์ตอบบอกหน่อยนะครับ ฟรานเชสเทแล้วครับ เทแล้วครับ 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 โอ้ยเชดมันพุ่งมาหาเรา มันพุ่งหัวมาหาเรา นี่ครับท่านผู้ชม มีเต่าด้วยเต่า3ตัวครับผม นี่เต่า3ตัวครับน่ารักมากครับเดี๋ยวปล่อยครับ เราไม่กินไม่ทำร้ายมันครับ เอาเฉพาะตัวที่กินตัวโตๆนะครับนี่ครับดูนะครับท่านผู้ชม ไซส์ขวามือเลยครับปลาสลิดนะฮะ นี่ดูปลาเข่งครับ นี่ปลาเข่งครับโตโตโต ที่แน่ๆก็คือสลิดครับ เยอะมาก
ถุงมือปลาหมอจะไปหมดกัน
เดี๋ยวต้องรีบเก็บปลาหมอก่อนครับปลาหมอมัน วิ่งเร็วครับช่วงนี้โควิดครับต้องรีบไปรักษาผู้ป่วยครับ ดูวะนี่ฮะปลาเข่งดูวะ ไซส์ใหญ่ครับจับดีๆนะครับ ดูว่าท่านผู้ชม
ไปหมดเลย
สวยครับไซส์สวย ปลาเข่งไซส์สวยครับ นี่ครับน้องเต่าครับโอ้ยถีบครับ ถีบนี่นี่นี่ นานสู้ครับสู้ สู้ครับ มันน่ารักอยู่นะครับเต่านะครับ ดูวะ ดูวะ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับนี่ครับดู ไซส์ฝ่ามือครับ สลิดครับผม อันนี้ไม่ใช่บางบ่อนะครับ ดูนะครับที่ผานเชษนะครับ ใหญ่มาก สุดยอดครับพี่น้อง อุ้ยที่แน่ๆต้องรีบจับ ปลาเข่งก่อนครับมันกระโดดนี่ครับปลากดไซส์สวยครับ ดูว่า ไซส์แขนเลยครับปลากด อันนี้เป็นน้ำหลากน้ำแรกนะครับ หมานมากครับรอบนี้30 พวงปลาสลิดล้วน ท่านผู้ชมดูครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ
สวยไป
ไซส์สุดยอดเลยครับ
มาดักตั้งนาน
ไซส์นี่ สุดยอดครับ ต้องรีบจับปลาหมอก่อนครับ เดี๋ยวปลาหมอจะ
เอาปลานิลเอาไหม
ไม่เดี๋ยวปลาหมอจะรีบไปรักษาพยาบาลครับ <laughs> รักษาโควิด เพี้ยนแล้วกู ไปเลยเต่าไปเลย
สลิดเล็กก็ไม่เอานะ
ไม่เอา ตัวเล็กๆเราปล่อยนะครับสโลแกนของเราครับ เล็กๆไม่ครับผมใหญ่ๆเอาครับ นี่ครับ ดูนะครับ อุ้ย เฮ้ย ปลาเข่งจับดีๆเว้ย
เฮ้ย ขึ้นมา โอ้
จับดีๆเว้ยปลาเข่งไซส์เล็กเอาไหม
เอาไปลงไอ้นั่น
เอาไปลงตู้เหรอ
ลงตู้
ตอนนี้ตู้ปลาของพรานเชษกลายเป็นตู้ จากปลาสวยงามกลายเป็นปลาเลี้ยงแล้วครับจะเป็นความปลาแล้วครับ
จากปลาเงินปลาทอง
<laughs>
กลายเป็นปลาหมอ
อันนี้โอเคอยู่ไหม
ได้อยู่ เล็กๆนี่ ปล่อยเลยเอาไหม
ปล่อยก็ได้แล้วแต่ ตัวเล็กๆปล่อยเลย ระวังปลากดนะปลาดุกดุกสองโอ้สุดยอด ปลาดุก
เข้าใจเห็นตอนแรกนึกว่าปลา
เนี่ยกด ดุกสองตัวครับไซส์สวยดูนะครับที่พลานเชษครับ เนี่ยดุกเนื้ออ่อนครับผม ดุกนานะครับ กินแล้วสุดยอดครับผมดูฮะ
เอามายังไงเนี่ย
โอ้ย
ล้วงเอาจริง
พี่น้องครับตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับ ต่อให้เราดักไอ้โง่นะครับได้ปลาเราเอานี่ครับไซส์ใหญ่ครับฝ่ามือนะครับ ตัวเล็กๆเราเอาไปเฉพาะตัวที่ตายนะครับ ตัวที่เป็นๆเราก็ไม่เอาครับผมเราปล่อยครับ
มีหางขาดนะเดี๋ยวตาย
นะครับ น้องแต่ตัวที่ไซส์โอเคนะครับไซส์เล็กเราไม่เอานะไม่เคยเอานะครับ โอ้ยมาไต่อะไรอยู่ตรงตูดว่าเต่านี่ โอ้ปลาหมอดูอะ
สวยมาก แต่นั้นก็ไม่ลงสักทีไต่ไปไต่มาอย่างนั้นแหละ
โอ้ย มันมา ไต่ตรงตูดเลย ตรงก้นเลย สุดยอดครับยกรอบนี้นะครับ5 กิโลครับ ไม่เคล้วครับ5 กิโล ดูดีๆนะ ปลาหมอชอบไต่ออกด้านนอก ดูดีๆปลาหมอชอบไต่ออกด้านนอกด้านข้าง นี่ครับไอตัวนี้ครับที่มันชอบมาไต่มาคลานอยู่ข้างก้นผม ดูหน้ามัน น่ารักมากเลยน่ารักจริงๆครับ
มันไม่มาใครมาเอากันนะ
นี่นะครับ ดูนะครับ ปลากดไซส์สวยครับ2ตัวดุก2ตัวครับไซส์สวยที่เหลือปลาสลิดหมดเลยครับเฉพาะปลาสลิดไซส์ใหญ่นี่ประมาณ5 กิโล4 กิโลน่าจะได้อย่า5เลยครับเดี๋ยวคิดว่าเวอร์กันไปนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ ส่วนดูนี่ครับที่เราปล่อยนะครับสลิดนะครับ ดูนะครับมีสลิดกระดีปลานิลนะครับตัวเล็กๆเราไม่เอาครับเราจะปล่อยนะครับ เราจะจับปล่อยหมดนะครับ ดูนะครับพลันเชษจับงูนะครับ ดูว่า
มันติดเหรอ
ไม่รู้อันตรายหรือเปล่านะครับงูตัวนี้นะดูนะครับนั่น ตัวใหญ่ด้วยอะ มีเกล็ดโอ้โห น่ากลัวครับ
ไปไหนวะ
ไม่ใช่งูกินปลาแน่กินปลานั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้อะไรนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับวันนี้ได้แค่นี้ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ
ได้
เอาเฉพาะไซส์ใหญ่นะครับไซส์ตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับกดติดตามช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel 95 นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
นะ แยก โกยเลยดีกว่า เราไปไม่เยอะ ปลาหมอก็เยอะ